สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า สวัสดีคนที่กำลังมาจะเป็น FC แม่ติ๋วนะคะ จ้ากล่องสุ่มมาแล้วค่ะกล่องสุ่ม จากน้อง แพรวานะคะ มาลุ้นกันจ้าว่ามีอีหยังค่ะ
พี่เราส่งกองซุ่มมาให้
มาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องส่งหยังมาให้คุณแม่กินจ้าอันนี้กล่องสุ่มของลูกนะคะ จากลูกสาว ใจดีนะคะ นี่ค่ะกล่องสุ่มกล่องสุ่ม มาเด้อค่ะเด้อมาลุ้นกันเลยค่ะ ลุ้นพร้อมกันเลยเด้อค่ะเด้อเจ๊ติ๋วยังบ่ได้โอ้ยฮัดดีขนาดจ้าของ เจ๊ติ๋วก็ใส่มีดอันใหญ่เนี่ย <laughs> มีดดวงใหญ่อยู่ใกล้เอาอันใหญ่เลยจ้า มาลุ้นกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง
ว่านี่ยายพิดกับ มา
จ้า
แบ่งพันคือกันนี่ตัว มาม่าตีฮอบอก
ช่วงนี้เพิ่นนั่น
บอกเขาอยู่ว่ามันบ่มีสนอก มันมีสิพ่อให้โลดบ่ได้ยาก บ่อยากได้ก็บ่แบ่งพันสนอกว่า ผู้ได้แบ่งหาแตกมาไว้ก็มีแต่แบ่งพันคือกันยาย
มานะคะ มาลุ้นกันนะคะ
นี่มื้อเช้ากูได้ไปแตกมาไว้ หาแตกมาไว้ ผู้ใดขายของที่บ่อยากได้เงินน่ะว่า
มาลุ้นกันป้าดอะไรเนาะค่ะเนาะ นี่เปิดกันแล้วเด้อค่ะเด้อเมืองพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ แอนแอนแอนอะไรเอ่ยมีห่อกระดาษด้วย เดี๋ยวยายจะเปิดที่ละห่อเด้อค่ะเด้อ โอ้มันพร้าวค่ะมันพร้าวหัวใหญ่เบ้อเร่อเลย มันพร้าวนะคะ ไม่ยังอีนี่โอ้บักม่วง มะม่วงเขียวเสวยจ้าเขียวเสวยมะม่วงเขียวเสวยเดี๋ยวยายก็ค่อยจะมาทายลงอัน นั่นเนาะค่ะเนาะบักมะม่วง โอ้ช่วงนี้ผลไม้อูเด้อบ้านยายติ๋วเมื่อวานนี้มันมะไฟจ้ะ มะไฟจาก ช่องไอ้ป้านอมนะคะป้านอม Channel อันนี้คือน้องแพรวาจ้ะ นี่มันพร้าวจ้ะของแซ่บของนัว มาดูกันมาดูกันว่ามีอะไรมั่งอีก โอ้มันอีหยังเนี่ยคะ ป้าพี่น้อง มะม่วง ลูกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่าเดี๋ยวยายจะขอสั่งมึงเลยเด้อค่ะเด้อ มันใหญ่อีหลีแต่สิ้นกันอยู่นี่แหละ มะม่วงลูกนี้ โล2 ขีดจ้ะบักม่วงหน่วยเดียว มะม่วงลูกเดียวโล2 ขีด นี่จ้ะ โล2 ขีดนะคะ ว่าเขียวเสวยลูกใหญ่เลยจ้ะเมืองห่างความห่างไกลกันนะคะ ความใหญ่ห่างกัน โล2 ขีดค่ะมะม่วงใหญ่นะคะ โอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนขอบใจหลายๆเด้อพอสุนั่นก็ได้ก็ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อร่างกายแข็งแรงมะม่วงเขียวเสวยค่ะกล่องสุ่มผลไม้นะคะ หน้านี้หน้าผลไม้จ้า หน้านี้หน้าผลไม้ โอ้ มันพร้าวจ้ะมันพร้าวอีกโอ้นึกว่าเป็นพุนะหัวใหญ่ๆคือกันจ้ะโอ้มันพร้าวมันพร้าวกล่องสุ่ม กล่องสุ่มมันพร้าวนะคะ นี่ค่ะเหลืออันนี้มันอย่างน้อกล่องปริศนานะคะ ก็ <laughs> ห่อปริศนามาดูกันมาลุ้นกันจ้ะเดี๋ยวยายขอเอากองไว้ข้างหลังก่อนเด้อค่ะเด้อนี่กะละมังไอ้ถาดเฮาจ้ะ นี่จ้ะลุ้นไปด้วยกันเลยมันพร้าวมันพร้าวสี่หัวนะคะ ยายเอาแว่นตาลงก่อนจ้ะถ้าบ่แว่นตานี่ยายจะบ่เห็นนะคะ เถิบมาทางนี้เลย มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋ามาลุ้นซอยยายจ้ะ น้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนทาง YouTube นะคะ เราเล่นกันสนุกสนุกไม่จริงจังอะไรมันก็ ไม่ซีเรียสนะคะ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานจ้ะ โอ้ปลาหอมจ้ะ ปลาทูหอมนะคะ ปลาทูหอม โอ้พูนะ อากาศมันร้อนเนาะทุกอย่างนั่นน่ะสวยๆเลยจ้ะโตสวยๆเลย ยายจะทอดกินนี่นะ ปลาทูหอมตกหนองคายนะคะ กล่องสุ่มน้องแพรวาสี่กล่อง แม่เป้งตกนครปฐม แต่ปลาทูหอมนี่ ตกหนองคายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อพอสุนั่นจะได้น้องแพรวา ขอให้เจริญรุ่งเรืองรีสอร์ทให้แขกเขาเต็มสู้มือสู้มือเด้อลูกเด้อ นี่ค่ะ ขอบใจหลายๆน้องแพรวาเอ้ยนี่แหละเนาะลูกทาง YouTube เด้อจ้ะ <laughs> ได้กินของแซ่บๆนัวๆนำกัน ส่งกันไปส่งกันมาให้กันกินนะคะเด้อฟังพี่มีอันนี้ ฟังพูดมีอันนั้นจ้ะฮักกันแพงกัน
ของอีหยังจ้า
ไม่มีดราม่าไม่มีอะไรนะคะ ให้กันด้วยใจค่ะ ก็คือเฮาทำ YouTube เนาะเฮาก็ขอบคุณ ลูกๆ น้องๆ พี่ๆทาง YouTube นะคะ ขอบคุณหลายๆพ่อสุนันท์ขอบคุณน้องแพรว่า ขอบคุณน้องฝนเด้อให้เจริญรุ่งเรืองให้แขกเขาหลายๆรีสอร์ทก็ได้เงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่ติ๋วก็ขอ จบคลิปขอบใจขอบคุณน้องแพรว่าที่ส่งของแซ่บๆมาให้แม่ติ๋วกินเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เขามาให้แม่ติ๋วด้วยจ้า เขามาแล้วก็กด love กดรักให้กันได้เด้อค่ะเด้อรักกันแพงกันจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ